สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎเนาะวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณในเดือนเมษาเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มที่การงานนะคะการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าตัวคุณอาจจะได้งานก้อนใหญ่เนาะจาก ลูกค้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน ที่เป็นผู้หญิง นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเห็นความสามารถของคุณว่าคุณสามารถทำได้เนาะว่า ถ้างานเนี้ยถึงมือคุณแล้วคุณจะ ทำมันได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นทำอะไร ทำอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็ถ้าใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณได้ลูกค้าดีค่ะลูกค้าที่จะซื้ออสังหาของคุณน่าจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นถือว่าการเงินการงานสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ถือว่าดีค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ ถามว่าดีไหม จากที่เราค่อนข้างเหนื่อยมาตลอดในหลายหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนนี้ ถือว่าดีขึ้นนะคะเราไม่ต้อง มานั่งเครียดกับค่าใช้จ่าย เราถือว่าสบายๆค่ะไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดค่ะจากการที่เรา เขาเรียกว่าหว่านพืชเอาไว้ทุกอย่างมันก็จะออกดอกงอกเงยขึ้นมาในเดือนนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่ะ ความรักค่ะของชาวราศีกรกฎจะดีหรือไม่ดีเรามาดูกันนะคะ ต้องบอกว่าอยู่ที่คำพูดของคุณค่ะ เนาะดูดีๆนะคะอาจจะถูกหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องคำพูดกับคนที่เข้ามาหาเรานะคะเขาอาจจะพูดความจริงได้ไม่หมดนะเพราะฉะนั้น ศึกษากันดูดีๆคบหากันดูดีๆอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรผลีผลาม เราต้อง ดูใจกันให้นานๆเพราะว่าบางคน อาจจะ ไม่ได้โสด เนาะอาจจะโสดเฉพาะแค่ตอนนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่โสดให้ระมัดระวังนิดนึงเรา อาจจะ ไปเป็นโลกใบที่2ใบที่3ของเขาก็ได้นะคะความรักของคุณไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรเนาะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะค่อยๆดูค่ะต่อไปสุขภาพค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือการ ทานอาหารที่สุกสุกดิบดิบ นะอาหารที่ ไม่สุก 100% ระมัดระวังนิดนึงค่ะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องพยาธิลำไส้อะไรพวกนี้นะคะ โชคลาภค่ะของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เป็นอย่างไรอยู่ที่ตัวคุณเองเนาะว่าคุณเนี่ย ทำบุญได้มา อยู่ที่บุญกุศลของเราที่ทำเอาไว้ค่ะนะว่าคุณอยากจะได้โชคลาภในด้านไหนเรื่องการงานการเงินหรือความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพอยู่ที่ตัวคุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็อยู่ที่พลังบุญที่คุณได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ว่าจะช่วยเหลือคุณได้มากแค่ไหนค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศี กรกฎในเดือนนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังในเรื่องความคิดของคุณ นะคะระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคมหรือเครื่องจักรกลนะวิธีแก้ไขก็คือ คุณอาจจะไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ต่อไปสิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎใน เดือนนี้นะคะให้คุณ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนที่มาสักการะเยอะๆมีคนรุมล้อมเยอะๆแล้วตั้งมา สถิตอยู่ ที่นั้นเป็นเวลานานหรือมีชื่อเสียงมาเนิ่นนานอาจจะเป็นองค์พญานาคก็ได้แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณปิ๊งองค์ไหนมาก็องค์นั้นล่ะค่ะองค์แรกที่คุณสัมผัสถึงนะคะไปขอพรกับท่านได้ค่ะ สี มงคลสำหรับเดือน เมษายนนี้สำหรับทุกๆราศีนะคะก็คือถ้าจะใช้กระตุ้นดวงก็ใช้สีรุ้งสีเทาหรือสีพิงโกลถ้าอยากได้โชคลาภกระตุ้นเรื่องเงินทองไหลมาเทมาให้ใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินถ้ากระตุ้นเรื่อง ความรักหรือว่าการเซ็นสัญญาเรื่องการงานนะคะใช้สีชมพูถ้ากระตุ้นเรื่องงานให้บรรลุผลสำเร็จไปได้ด้วยดีใช้สีส้มหรือสีน้ำตาลค่ะสำหรับเดือนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะหรือถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวให้กดไปที่ LINE แอดมอมต้นนะคะมีแอดข้างหน้าค่ะ MOMTHON ค่ะ สวัสดีนะคะขอให้โชคดี ทุกท่านค่ะ